สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองสวยดูดีมีเสน่ห์นะคะคันนี้นะคะ ท่านใดมองหาไปใช้กันอยู่ค่ะได้ไปในราคาตัดเงินสดแบบสุดคุ้มเลยค่ะ ถูกกว่าเต็นท์แน่นอนค่ะทุกท่าน รถกระบะ Toyota Vigo Champ 2.5 ดีเซลนะคะ ปี 2013 ค่ะ เกียร์ธรรมดา แคปเปิดได้ด้วยนะคะ สีดำค่ะ เลขไมล์คันนี้ 150,000 โลค่ะ ราคาเงินสดเพียง 169,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยดูดีค่ะ มีเล่มมีเอกสารครบนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลค่ะทุกท่านเป็นรถปี 13 แคปเปิดได้ เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์เข้ากระชับ เข้าง่าย ขับขี่สบาย กระจกไฟฟ้า ช่วงล่างปกติค่ะ โดยรวมแล้วภายในยังสวยนะคะ ภายนอกก็ยังดูดีค่ะ ภาษีพรบปี 67 เดือนตุลาคมนะคะ ขาดเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกท่าน ตอนนี้เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ ขาดเพียง 1 เดือนเท่านั้นค่ะ สามารถไปต่อพร้อมวันโอนกันได้เลยนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถค่ะ ติดต่อด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย พิกัดดูรถได้แถวสุขสวัสดิ์กรุงเทพนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมดไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ